สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรียยุโรปค่ะมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวขอแวะมาทักทายหน่อยนึงเนาะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวแม่จ๋าจะ ย่างไปรับน้องอเล็กที่โรงเรียนนะคะ คือวันนี้เราจะเดินไปรับน้องอเล็กที่โรงเรียนกันเนาะตอนนี้ก็5 โมงกว่านะคะ เดี๋ยว5 โมงครึ่งนะคะแม่จ๋าจะย่างไปนะคะ เดินไปรับน้องอเล็กที่โรงเรียนนะคะ ซึ่งมื้อนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะแล้วก็บ่มีแดดแต่ว่ารู้สึกว่าร้อนอบอ้าวนะคะ แล้วทีนี้เดี๋ยวพอไปรับน้องอเล็กกลับมาแล้วแผนของแม่จ๋าในมื้อนี้คือว่า เดี๋ยวแม่จ๋าจะ พอดีแม่จ๋าได้หอมแดงมานะคะ เป็นหอมแดงหัวน้อยๆนะคะแม่จ๋ากะว่าจะมาตัดนะคะ เราก็จะบ่มนะคะ ก็คือว่าเพาะบ่มไว้ให้เขาแบบว่าออกรากอิหยังแบบนี้แหละ เราก็เดี๋ยวจังจะเอาไปปลูกเนาะเออนั่นล่ะแล้วก็เดี๋ยวมื้อนี้นะคะ ถ้าเฮ็ดอิหยังได้ในสวนแม่จ๋าก็จะเฮ็ดนะคะทยอยเฮ็ดไปก่อนเพราะว่านั่นแหละอย่างที่เล่าให้ฟังเนาะว่าแม่จ๋าอยากเตรียมอยากปลูกอิหยังที่พอปลูกได้ก่อนที่เราจะกลับเมืองไทยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะเดินออกไปรับน้องอเล็กที่โรงเรียนค่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชมยัง
No.
โน
Io
หมวกก็ถอดเสื้อก็ถอด วิ่งเล่นในสนามเปียกหมด วันนี้พาเดินเอา
เอา
ช็อกโกแลต วันนี้พาเดินกลับบ้านออกกำลังกาย ใช่ไหมวันนี้ไม่มีแดดเลย แต่วิ่งเล่นจนเหงื่อแตกอ่ะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จจะพาเข้าสวนปลูกดอกไม้โอเค และเดี๋ยววันนี้นะคะ ช่วงบ่ายๆเนาะเดี๋ยวรอป๊าป๊าโทรมานะคะ เราจะออกไปรับป๊าป๊าที่ออฟฟิศกันค่ะคุณผู้ชมสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะแม่จ๋าได้หอมแดงมาใหม่นะคะ นี่ ถ้าเราปลูกเลยไม่ได้ตัดนะคะ เขาก็จะบ่แตกกอบ่มีกอให้เฮาเนาะ แม่จ๋าก็เลยแบบว่า ตัดนะคะ ตัดนี่ ตัดออกไปหน่อยนึงนะคะ จะประมาณนี้เนาะนี่ เนี่ย จังหัวหอมประมาณนี้เราจะ เหลือส่วนที่เป็นรากไว้แล้วก็ตัดตรงเนี้ยออกนะคะ ตรงที่เขาจะงอกมาเนี่ยออกเนาะนี่ แบบนี้นะคะนี่แล้วก็ตัดออกไปเลยเนาะเพื่อว่าจะให้หอมของเขาแตกกอเนาะกะบ่รู้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวทดลองเบิ่งเนาะเพราะว่าปีที่แล้วเราปลูกเราไม่ได้ตัดเนาะเขาก็ไม่ได้แตกกอให้เราเนาะเขาก็จะขึ้นเป็นต้นเดียวแบบนี้เนาะแล้วที่นี่นะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะทดลองตัดดูนะคะ มาเบิ่งว่าเขาจะแตกกอให้เฮาบ่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็อันนี้นะคะคือกระเทียมที่ซื้อมาแล้วคือเหมือนกระเทียมเขาสดอยู่ยังไม่ได้แห้งมากนะคะแม่จ๋าก็เลยแกะเปลือกออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็จะเอาไป แช่ฟิตไว้ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าคือเรากินไม่ทันนะคะสำหรับกระเทียมเนาะ เดี๋ยวเขาจะเน่าขึ้นราแบบนี้เนาะเราก็เลยกินไม่ทันเนาะกระเทียมที่แบบเหมือนกระเทียมสดแหละยังไม่แห้งมากเนาะเราก็แกะเปลือกออกล้างทำความสะอาด แล้วก็เอาไปแช่ฟิตไว้นะคะ เวลาอยากกินเราก็เอามาเฮ็ดกับข้าวเอามาเฮ็ดหยังกินได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ อันนี้นะคะ นี่เนาะ เพราะว่ากินคนเดียวกินไม่ทันค่ะสำหรับกระเทียมนะคะ โอเค อันนี้คือแบบว่า ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาไปบ่มนะคะ เหมือนสมัยเก่าที่พ่อกับแม่เพิ่นพาเฮ็ดเนาะเวลาปลูกหอมเนาะแม่จ๋าก็เห็นเพิ่นเอามาตัดแบบนี้แหละ แล้วที่นี่เพิ่นก็เอาไปห่อผ้า แต่ว่าเพิ่นจะชุบน้ำห่อผ้าแล้วก็เพิ่นจะเอาไปฝังทรายไว้นะคะ แล้วก็หอมเขาจะงอกออกมาแล้วเพิ่นจะเอาไปปลูกนะคะ แต่ว่าแม่จ๋าก็เลยจะลองดัดแปลงนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นกระสอบนะคะ เป็นกระสอบที่ใส่ช็อกโกแลตใส่ของเฮานี่แหละนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาไปชุบน้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วก็เอาหอมของเฮาใส่นะคะ แล้วก็รอเบิ่งว่าเขาจะงอกให้เราไหมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจังไหนเฮามาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะ ถ้าเกิดว่าเขางอกเขาหยังเดี๋ยวเฮาจะเอาไปปลูกกันค่ะพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาใส่กระสอบนี่ แล้วก็เอาไปจุ่มน้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วก็จะใส่ ภาชนะปิดไว้ในที่ที่ไม่มีแสงอย่างประมาณนี้แหละนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงเนาะ ค่ะพี่น้อง เอาใส่กระสอบแล้วก็แช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ ให้กระสอบเขาอิ่มน้ำเนาะเขาจะได้ชุ่มชื้นให้เรานะคะ นี่แหละ เราก็เดี๋ยวเราจะได้เอาไป แม่จ๋าคิดว่าน่าจะใช้เวลา 3-5 วันเนาะตามที่เคยทำอยู่ที่เมืองไทยตามที่แม่พาเฮ็ดเนาะแต่ว่าอยู่เมืองนอกก็คืออากาศหนาวเย็นไม่รู้ว่าเขาจะงอกให้เราหรือเขาจะเน่านะคะ ก็มาลุ้นกันอีกทีนะคะก็มาเบิ่งว่าสูตรเนี้ยเหมือนที่ไทยแลนด์ที่บ้านเราทำน่ะจะประสบผลสำเร็จไหมที่นำมาใช้ อยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ในอากาศที่หนาวเย็นเนาะก็ลองมาลุ้นกันอีกทีค่ะคุณผู้ชม นะคะ ช่วงนี้ก็คืออากาศหนาวติดลบเนาะก็ลองดูค่ะว่าจะเป็นยังไงเนาะ แล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะลองเบิ่งว่าถ้าทดลอง บ่มไว้สัก3-5มื้อเนาะถ้าเกิดว่าเขาไม่งอกหรือ ไม่คือเสี่ยงที่จะเน่าหรืออะไรแบบนี้คือแม่จ๋าจะเอาออกแล้วก็จะเอาไปปลูกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า3-5มื้อแล้วสภาพหัวหอมของเราดีมีรากมีอะไรงอกออกมาอย่างเงี้ย เราก็จะเอาไปปลูกนะคะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันค่ะ3-5วันค่ะคุณผู้ชม
Du Baba.
ไม้เสียบบาร์บีคิว ย่าง
But this big you don't need, huh? Have this one. Not bigger for what?
นะ this good ตอนนี้เราก็มารับป๊าป๊าแล้วนะคะป๊าป๊าก็เสร็จจากประชุมแล้ว แต่ว่ามาเดินซื้อของกันต่อค่ะ
Nicht schwer, weil der kauft mal, oder? Wieder Knie.
This is hat die Mama schon für die Kinder. Hast du das, Mama? For me,
For what?
in garden when you Alex say, okay, not our, and you put here in.
No. ไม่เอา
Aber der Mond sieht.
No.
ไม่เอาดอกลูกมันใช้ครั้ง
Mama don't want.
Ibo.
เดียวเดี๋ยวก็สกปรก
Hier.
คืออันเมื่อกี้น่ะเป็นที่รองหัวเข่าเวลาที่เรานั่งในสวนนะคะคุณผู้ชมน้องอเล็กเพิ่นอยากได้นะคะ แต่แม่จ๋ามองว่าเอาซื้อเป็นตั่งนั่งเป็นเก้าอี้นั่งน้อยๆดีกว่าเวลาเขาเฮ็ดสวนนะคะ แต่ว่าน้องอเล็กอยากได้แบบนี้เขาจะเป็นฟองน้ำนิ่มๆใส่รองหัวเข่าค่ะ
Oh, boah, aber das ist ein mini klein, oder, Baba? Gib mal, Baba, gehen.
อันนี้เราไม่มี
Mama muss kaufen. This for table. You had said for if you put on table, you know.
หนีบผ้าหนีบอะไรอือฮึ
And this dish, you know.
อือฮึ
This can have two.
อือฮึ
One?
No
Why not?
อันที่ป๊าป๊าถามเมื่อกี้ก็คือว่าเป็นตัวหนีบนะคะ เป็นตัวหนีบที่เฮาหนีบผ้าหนีบหยังเวลาเฮาปูโต๊ะนั่นแหละ เวลาเฮาดึงหรือว่าผ้าบ่อยู่ทรงอันนั้นอันนี้จั่งซี้นะเฮาก็หนีบเอาแนวหนีบไว้อิหยังประมาณนั้นเนาะแล้วช่วงนี้นะคะบ่ว่าจะไปไสมาไสนะคะร้านช้อปปิ้งต่างๆ ก็จะมีการวางขายผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับกระต่ายเกี่ยวกับไข่นะคะ ว่าจะเป็นของกินของใช้อิหยังต่างๆ ประดับตกแต่งบ้านนะคะ ก็คือจะเยอะมากสวยงามมากๆค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าปีนี้เราไม่ได้แต่งบ้านนะคะ เพราะว่าช่วงเทศกาลของวันกระต่ายคือเราไม่ได้อยู่ที่นี่เนาะดังนั้นปีนี้เราก็เลยไม่ได้ทำค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าจะทำก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันแหละ เพราะว่าของที่เรามีจากปีที่แล้วเราก็เอามาจัดตกแต่งได้เหมือนกันนะคะ แต่นี่ก็คือแบบเห็นไหมสินค้าใหม่ๆอะไรมาเยอะนะคะ แต่ละปีจะมีสินค้าไม่ซ้ำกันค่ะคุณผู้ชมออกมาอะไรเยอะแยะมากมายน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วของที่เฮามาย่างเบิ่งอยู่ร้านนี่ก็คือว่าของไม่แพงค่ะคุณผู้ชมราคาพอฟัง อันนี้ก็น่าซื้อนะคะ ตกแล้วไม่แตกนะคะ แต่ว่าอย่างอื่นก็คือแบบทำจากเครื่องปั้นดินเผาเฮ็ดจากเซรามิกอิหยังพวกนี้ตกแล้วแตกนะคะแม่จ๋าก็บ่มักดอก งามอยู่แต่ว่าคือเราใช้ของไม่ค่อยระมัดระวังนะคะ ส่วนมากจะแตกนะคะแม่จ๋าก็เลยบ่ค่อยอยากได้แต่ว่าอันไหนที่ทำจากเหล็กอะไรที่หล่นแล้วไม่แตกนะคือชอบอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถ้วยเป็นชามอิหยังต่างๆ เกี่ยวกับของใช้ในครัวเรือนนะคะ ที่ตกแต่งในวันกระต่ายนี่แหละนะคะ แล้วสินค้าร้านนี้นะคะ ส่วนมากราคาจะเริ่มต้นที่30กว่าบาทอย่างประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นเมืองไทยเราก็คือเปรียบเหมือนร้าน 20 บาทอะไรแบบนี้ อันนี้ก็ส่วนมากจะเป็น 1 ยูโรนะคะก็จะประมาณนี้มีครบทุกสิ่งอย่างนะคะ ร้านนี้นะคะ เหมือนที่เมืองไทยบ้านเราเลยนะคะ
Ja.
มีเสื่อพร้อมเสื่อปูนั่งปูนอนนะคะ แต่ว่าขอบอกว่าแพงแพงค่ะคุณผู้ชมเฮ็ดจากเหมือนจะเป็นพลาสติกนะคะนี่ แต่ว่าลวดลายสวยงามค่ะ
เสร็จยัง โอเค
แต่ว่าคือของร้านนี้ก็คือพอใช้อ่ะ ไม่ได้ติดแบรนด์เนมไม่ได้อะไรเนาะก็คือคล้ายๆร้าน 20 บาทบ้านเราแหละแม่จ๋าชอบมายางเบิงนะคะ
อือฮึ
เพราะว่าของหลากหลายดีค่ะ หลังจากซื้อของเสร็จนะคะ ก่อนกลับบ้านคนเก่งของเราบอกว่าหิวนะคะ ดังนั้นเราก็เลยมาแวะนี่เลยร้านประจำของเราค่ะแมคโดนัลล์เนาะ